สบายดีพี่น้อง กับสบายดีและสวัสดีเด้อ สุขุสุคน สมองสุบ่อน FC ทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง พ่อต้าเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตำเมนูแซ่บ ทำเมนูแซ่บอีกแล้วพี่น้อง กำลังตำ กำลังตำพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกดอกแซ่บเฉพาะบ้านนอกพี่น้อง <laughs> แต่ในเมืองกะจักผู้บางคนกะสิบ่เคยได้กิน บางคนกะสิบ่มักกินเนาะ ลาบเหนียวปลาอีกแล้วพี่น้องจ้า นี่ ลาบเหนียวปลา นี่ พ่อต้ากำลังสิอันนั่นแหละ กำลังสิคน คนลาบปลาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ มากินนำกันเด้อ มากินนำกันเด้อ สุขุสุคนเด้อ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ FC ทุกท่าน ทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ มากินนำกันเด้อ อาหารแลง
มาหลายก็บ่พอได้นี่เนาะ
เฮ้ย มาแล้วนะ ทะลุจอมาเลย <laughs> ทะลุจอมาเลย มากินนำกันแซ่บๆ เด้อ ลาบปลา ลาบปลา ลาบปลากินกับปีบ่ เป็นจั่งซั้นเนาะ กับบักถั่วบักแตง โอ้ย แซ่บ นี่ก็สิหาผักกับอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงมาจากไหว้พระ เฮาสิหาผักกับก่อน ให้พ่อต้าคนถ่าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุขุสุคนเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ใส่อีหล่ากินหยังลูกหล่า โอ้ ส่งหน่อยกินข้าวต้ม อ่ะ ทุญาป้าลุงหน่อยลูก ทุญาป้าลุง ป้าโต ทุญาป้าลุงป้งข้าวต้มทุญาอีก โอ้ย สุกหน่อยเอ้ย ไปให้มันนี่ป้อน ตุลกผักหอมหน่อยนะ มาเด้อ มาเด้อ อาหารแลงเฮา อาหารแลงบ้านเฮาก็คือลาบปลา ลาบเหนียว ลาบเหนียว แซ่บๆ เด้อจ้า ถ้าเบิ่งถ้าชมไปเรื่อยๆ พี่น้อง ใส่น้ำอีกแหละ
คนบ่ได้
อ้าว คนบ่ได้ ขั่วแล้วพี่น้อง ตาขั่วเรียบร้อย กำลังอบๆ เลย มาเด้อ มาเด้อ สุขุสุคน มากินนำกันเด้อ ลาบปลา ขั่วแล้ว กำลังใกล้สิสุกแล้ว แซ่บๆ ได้นี่นะ หอมหวนๆ เนี่ย มา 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 มาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาเด้อ บัวพันธุ์ มาเด้อ บัวพันธุ์ FC ทุกท่าน ทุกผู้ทุกคน มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง อาหารแลง ไผมัก หมดจอมาเลยพี่น้อง เด้อ แซ่บๆ แซ่บกันกับผู้มักแหละพี่น้อง มา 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 ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนกินอีกพี่น้อง เอากินแหละพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุขุสุคนเด้อ FC ทุกท่าน กินข้าวแลงนำกันเด้อ ลาบปลา กินกับปี
กินข้าวเด้อ เด้อ แซ่บ กินข้าวกับลาบปลา
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อลาบปลาเด้อ
บ่กินบ่
เอาให้ข่อยนะไว้มือนะ
บ่
เอ้า ถามหาอยู่นี่นะ
อืม
กินน้ำอ้อยเด้อลูกเด้อกินน้ำอ้อยเด้อ
เด้อ ป้าลุงสิตีเพิ่นเอาเพิ่นเด้อ
มันแม่ตีมันอยู่กล่องไหม
มาอ้วนบ่ พี่เฮาว่าจะให้พ่อต้มไก่เลย เดี๋ยวเฮาเอาให้
นาย บอกว่ายาซอ
ไป อ้วน เอายำได้สิต้ม
แม่วันเลย
เอาจะยำได้สิต้ม เอาไปหาป้าอ้อยป้า ไปปุ๋ยป้าอ้อยนะปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
บ่กินบ่กระสอน บ่กินบ่กระสอน
โอ้
มันก็คือกันกับอื่นปลาเขา
มาลินอยู่หัวกู
จักว่าเนาะ
มาลินอะไรอยู่หัวกูนี่
จักภาษาหยังลูกเรื่อย
แล้วก็แม่นมันก็
มันก็ให้มันกำลังเป็นดอก เวลาของน้ำขึ้นสะพานออกไปยังต้นตรงนี้อีก
เนาะ
หลายต้น สองต้นสามต้น
มันกบน้อยในหน้าตะกี้ถึงหมอบ่ มันป่าว่า
แต่ใช้ถูกอะ
ไปลงกินเบิร์ดตั้งแต่ผมตั้งแต่เกี่ยวเขา
เริ่ม ฮดน้ำมันมาเริ่มฮดผักขา
เขาใช่
แค่หัวนะ
เออ มันไกล
ฮดมันหุ่น
ใช้ภาพแล้ว
เกาะอย่างไงเอามันบังเกาะ มันว่ามันก้อนเขา เอออิงหากินเขา
นี่เราก็มา
เอามันมา
อุ่นก็เย็น มาไม่ลาย มาหลายแล้วอุ่นก็เย็นน่ะ ทำไมหุงเขาแห้งสักเสียเลย แม่ มันชุด
เลี้ยงเออออกไป ไปไป
เอาไปเรียนมาหน่อยไป กินมาหน่อยไป
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ยันสิเว้ย
นั่นจ้ะ
ลุกลุกยันนั่นรับเรียก
ตัวง่ายเนาะ
น้ำคือเปียกมันได้เสือ
ตัวง่ายเนาะ
มันยังปลาลุง
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เอาแน่ไปทางนั้นที่แหละ
มันกินก็ช้อนมัน
ไปอ้อไป ไปหื้อผ้าห่มอ้อไป หื้อผ้าห่มนะ
ช้อนมันก็แซ่บไป
หื้อผ้าห่มพู หื้อผ้าห่มอ้อไป ไปเอาเผือกไป ไปเผือก ทางหลังนั่น ในป้องไว้ในแป้ง สมกแล้ว สมกแล้วทางหลังน่ะ
ไอ้เต้านั่น ไอ้เต้านั่น ไอ้เต้าข้างหลังพุ่น
เขาเหมือนบอก
ข้างหลังพุ่น อย่าไปทางเต้านั่น ทางหลังทางหลัง นั่นนั่นนั่น นี่ทางขางนี่ พี่อย่ามาพี่ นั่นไอ้ตีนน่ะ บอ
แกเด้อ อันนี้อันนี้
ก็กินไหนก็
ให้อ้อยให้อ้อยแกะ สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยพี่น้อง
ให้อ่อยกินเลย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อ